7 3 9 ไปบัน
เอาพี่น้องมื้อนี้พ่อแต้มพาตามมาตามเล่าน้ำ
เลขมา 4ตีเหรอ เลข4 7 4 5 4
เสี้ยนขาดปัดเด้อนี่เด้อ
โอ
เพิ่น้ไปเฮ็ดสวนของก็มาเอิ้นมานี่
ครับเพิ่นยัง มาจากสวนนะครับ
เดี๋ยวไปยังได้วิ่งถึงว่าอะไรไป
เดี๋ยว
ครับ เดี๋ยววันพุธ
เลขไทยกับเขามาหลายงวดแล้ว
มันจัดคุณมา
ครับเราจะมาตามให้พี่น้องที่รัฐบาลไทยเด้อ พี่น้องที่นะครับของ
เอาสวัสดีพี่น้อง FC ทุกคน
ขัดปัดนะครับ
มื้อนี้พ่อแต้มขึ้นมาหาเซียนขาดปัดวันหยุดสุดสัปดาห์มาตามเลขลาว เลขรัฐบาลไทยกับเขาเดี๋ยววันพุธเนาะ
เอาที่ไปไงเอาไงเอาที่ไป
ครับ
เอาไหน
อัน <coughs> นี้เออเขาแย่งกันเนี่ย
เดี๋ยวไทยกันไทยมันเดียวซะ
แย่กันนี่6 7มาแต่ไหนได้ไง
เออ เด็กไง
6 7มาแต่หนึ่งมัน
6กับ7 โอ้อันนี้ เล่าอยู่พี่เนาะอันนี้เด็กไงเนาะ
บ่ยาวเล่ากันตัว6 7กัน
บ่
อืม
เล่าก็มา6กับ7เอาพี่น้อง FC มี7 6 นะครับ
ไม่ใช่อย่าถือทั้งหมดไม่ไงอันนี้ตีนี่
แม่นบ่
อ้อมกันผมนี่ก็คุณอ้อมกันนี่
มันได้9 กับ 0
บ่6 7นี่ไหมมา3กับ4มันแยกกันเท่าไหร่3มี4ไม่ได้บอกเป็น4 2บ่
อ๋อมานั่งเขียนให้จักเบิดเดือนนี่เอา
อันอะไรที่นั่น
เลขเล่านี่ล่ะเอาเขียนสินี่
แม่น
เอาเขียนให้มันได้ไทยแล้ว
เอาให้สัดเขียนกัน
เอา พี่น้อง FC จะได้มาได้ไทยกันแล้วล่ะ เอาพี่น้องเบิ่งลายมือเราเขียน
บ่แม่เขาไม่ได้เมาได้ไงเดี๋ยวเขาซื้อได้ไงจะเมา
ครับเอาเลขวิ่ง ไว้เทิง
เดี๋ยวเลขไงวันพุธเนาะ
วิ่ง6ครับพี่น้อง FC จากบนจากล่าง
ออกตัวนักตัวนี้แหละ
3วิ่ง6กับ3 เอา
6 กับ 3
ให้ได้อยู่6 3ได้อยู่นั่น
เด็กอยู่นี่
ตัวเก่านั่นดีบ่ดี
ถ้าคงที่ก็คือ3เนาะ0 3 3 0ครับ7
เจ็ดที่ตัวกัน
4ตัวกัน
เท่านั้น6 7วิ่ง6 7มาเลยนี่7วิ่งกันมาเลยตัวนึง
6กับ7นี่ไม่เฮ็ดแทนบ่
ได้ไงมา6 7 กันได้ไง6 7กัน6 7กันได้ไงกันคิดว่าเก็บมาหรือไหมได้ไง
ครับ
เก็บมาหรอ
เอาอันนี้เลขลาวพัฒนาได้พี่น้องซี่
เดี๋ยวไปไง6 7มากันได้ไงกันได้ไม่เก็บมากันได้
ครับ
เอามาเขียนอันวันที่อันเขียนอะไร เขียนวันที่เขียนมันเป็นลักๆดีๆด้วย
แล้วพ่อใหญ่มาเอาให้เมียปล่อยให้เพิ่นมาให้ว่าข่อยคำคาญเขายังบ่ อธิบาย เพิ่นบอกว่าบ่ให้เจ้าน่ะข่อยทำใจลำบากข่อยได้เนี่ย ข่อยให้แต่ว่าให้ทุกคนแต่ว่าเพิ่นการของเขา ให้เมียให้อยู่ข่อยเห็นเมียให้ดอกเมียปล่อย จะมาอัน
วันที่3เนาะพ่อแต้มเนาะ
จันทร์ที่3
เดือน6ดิบัดเนาะ
6
2567
มือไทยทั่วออกอะไรมือไทยโทรบอกแต่ว่ามือ เดียวมัน เอาไปเราเรียบเดียวไปพยายามรุ่นโทรบอกกันสองเทียบไป ไม่มีวิ่งกับเด็กนี่
ลาวขาดปัด
เขาจะเขามาอยู่มือเลย ใช่ไหมไม่
93เน้นบ่93
ไหน บ่กับหก
เน้นเน้น96ตัวเดียวบ่
สามเด็กอยู่สิเนาะ
บ่แน่เด้093นี่มันสิออกนำเลขไทยดิ
มันก็มีเกตกับหกคือก่อนนะมาเกตหกมันกับที่เกตหกกับที่เกตที่ก่อนนะทำกันอะไรนะเนาะ
อืม
ตัวนี้เน้นบ่ครับนี่
นี่ เพราะว่ามันนี่เป็นไงมันอยู่ก็303เลยขนาดนะสามอยู่นะเท่านั้น
ครับ ถ้ามันอยู่เนาะ
นี่นะ
เอามีลูกบอลพร้อมพี่น้อง FC ลูกบอลลาวพัฒนาด้านนี้เด้อ เอาลูกบอลลาวพัฒนาพี่น้อง FC นี่นะลาวขาดปัดครับพี่น้อง FC วิ่ง6กับ3นะครับพอแต้มเปิดกล้องอย่างเงี้ย
หมดแล้ว
ครับ
อืม
ครับจับคู่นะครับ76 86 96เน้นที่ เน้น96บ่พอ
ก็หก
เอาพี่น้อง FC
เอาขึ้นเรียนไปอยู่หั่นอีกลูกบอล
ยืนยันจากตัวตน
แล้วครับมันอยู่ครับ
ครับลูกบอล
ลูกบอลไม่หั่น
มันอยู่มันจะอยู่ออกตัวนี้มันอยู่ออกตัวนี้สองตัวนี่แหละตัวนั้นก็หกนะ
ครับ
อืม
เน้นที่96นะครับจับคู่หลัก3นะครับก็มี93กับ03ลาวพัฒนา
กันเลยกันที่
กัน74
คัน74นะครับ
เออ
เลขไม่เห็นเลขวิ่งมี6กับ7บ่พอ
หกเจ็ดหกเจ็ด
6 7เนาะประกบคู่ใส่กันกับ3นำพี่น้องซี่
เอาแคปหน้าจอไว้ได้อพี่น้องเด้อ ลาวขาดปัดของอาจารย์เซียนขาดปัดเด้อบ่แม่นอันนั่นดิ
ครับ
เพิ่นก็มีฉายาชื่อเสียงมาโดนแล้ว
นี่ละตัวจริงเสียงจริงของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับเก่งนะครับเลขรัฐบาลไทยแห่งเก่งก็ลาวพัฒนาอีก
เออ เป็นไงก็อาจารย์ มั่นใจตัวงวดนี่
เด็กเด็กเด็กเล่าบ่
ครับผมเด็กเล่า
มันคำมันว่าสนะคำว่าคำมันอยู่ตัวนี้คำมันอยู่ออกตัวนี้แหละ
ครับ แต่ว่าวิ่งลูดนี่มาแท้แน่นอนเนาะวิ่งลูดเนาะเลข
เออ
นี่
วิ่ง
รูดนะรูดนะ
ครับครับ ถ้าลูด
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หันหลังมันเอาแน่หกหกไปเอาหกเดียวไป
เอาเนี่ย6มันบ่
ฟันหกเนาะ
หกเดียว
เอาพี่น้อง FC
76 86 96ก่อนตัวเน้น 96
ครับเน้น6
ก็หกแล้วพอมันเจ็ดหกมันยงกันเนาะ
ครับ
มัน
76อยู่นำกันสิมานำกันบ่ติ
แต่ยังไงกันยังไงหกเจ็ดมากันว่าจะได้สองตัว
อืมครับ
ดีดีออกตัวเก้า
อืม
ออกตะเกา
เก้าเจ็ดตัวเก้า
เอาเดี๋ยวเรียกไงมือมันพุดเนาะ
วันพุธสิมาตามให้พี่น้อง FC เฮาครับเป็น
เออ อยากได้เด็กวิ่งนะคือว่าวิ่งมาจักปีแล้วก็
5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วบ่หลุดเลขวิ่ง
5 ปีเราพันรู้จักเทื่อ
วิธีเทียวิธี
เลขวิ่ง
หาก่อนมาสี่กับมาสี่กับเก่ามา
ครับ
ก็มาอันแล้วก็
9
ศูนย์
90
มาหันมาเก้ากับสองทั้งบนทั้งล่าง
โอ
โอ้มันหนึ่ง9กับ 2
้ 9กับ 2
มันตัวนึงมันนี่สี่ตัวเดียว บ่บนล่างบ่รู้แต่ว่าสี่ตัวเดียวออกมันออกสี่สองบ่
อืม เออเก้าก็
อันนี้ตัวเดียวสี่ตัวเดียวพี่เทียกัน
เข้า อืม
อันนี้ก็บ่ผิดสูตรเลขล่าง
บ่พี่เทีย บ่ล่างบ่หูแต่ว่ามันมาตัวเดียวสี่
โอ้ แต่ว่า
อืมอืม
แต่ก่อนนี่มันก็ทุ่มมันเก้าสองนี่มันมา5 ปีเดียวที่เทีย
ครับ
คนทั้งบนทั้งล่างเก้า
อืม
บนสองล่าง
เอาขอบคุญขอบคุณพอเสี้ยนขาดปัดครับ
ครับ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 ผม
โศกมันคันโศกมันก็จะเดินทางมาหา
เออ
ทันทีนะครับ โศกมันเนาะเอา
พี่น้อง
สิแคปหน้าจอไว้กับตัวจริงเสียงจริงของพอลาวขาดปัดนะครับ
ลาวขาดปัดนะครับเด้อ
เซียนรัฐบาลไทยกับรัฐบาลลาว
เออ
ตัวจริงเสียงจริงในภาคอีสานนะครับพี่น้องซี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ
ครับพี่น้องเอา
มาเดี๋ยวไปต่อคลิปนั้นซะนะ
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาติดตามเลขลาวพัฒนาเซียนขาดปัดได้อพี่น้องเด้อ ครับได้ยินว่าเลขเป็นเข้าทุกงวดนะครับ เทิงเลขไทยเทิงเลขลาว แต่ว่ามื้อนี้มาเอาเลขลาวพี่น้อง เพิ่นนัดมื้อวันพุธนะครับ มาเอาเลขไทย นำเพิ่น นะครับ โอ้คือมืด พี่น้องเห็นบ่น้อบัดนี้เนาะ นี่นะครับก็คือเซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มันมืดเนาะ
เงินบ่
มืด
เอามาทางที่
เซียนนาดีจับให้ ครับ ครับนี่ครับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่3/6/2567เนาะครับเนาะวิ่ง6กับ3ครับแต่ว่าก็มี76 86 96 93 03ครับแต่ว่าเพิ่นเน้นให้ที่96ตัวเดียวพี่น้อง ครับเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะกันไว้กับ74เอาแคปหน้าจอครับผม ครับขอให้เฮงๆรวยๆกันนะพี่น้องเด้อ กับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม